เป็นเสือไม่ได้อยากล่าเหยื่อกับพี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไม่จริงเพราะพี่เบื่อแล้วแหละ
ถ้าใครอยากฟังฉบับเต็มคอมเมนต์บอกว่าอยากฟังนะ เดี๋ยวแม่จะลงให้
ตกหลุมรักแม่เบบี้ทรี ฮัลโหลเพลงช้า สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับเราจะ บอยเปล่าเปล่าครับเป็นเกย์ Yeah อ่า ทึมทึมทึม Yeah
พี่ออนทำผิดอีกแล้วเหรอ
ตึ๊ดเดียว อ่า yeah อ่า ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อกับพี่นั้นถูกใจหนูเขามองไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพับไปแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร เพราะคืนนี้พี่โสดเห็นเธอเดินมาก็ยังประตูยังเชิดชายสายตาผู้ชายจ้องมองดูไปที่เธอเป็นเป้าหมายช่วยเดินผ่านฉันทีจะได้เอาหน้าไปไกลๆว่าโอ้ เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูเธอใกล้ๆว่าโอ้แค่เพียงมองเธอเดินผ่านกินน้ำเมืองสายตามองแล้วก็เหมือนเธอนั้นจะชวนโอใจเอ่ย อืมฮึ เยี่ยพร้อมกัน ไม่ได้อยากเป็นเสือเพราะพี่น่าเบื่อชอบกินของเหลือและพี่ชอบใส่เสื้อเสื้อตัวเล็กเขาเรียก baby tee แต่หนึ่งสองสามเขาเรียก one two three three อีกหนึ่งเขาแปลว่าต้นไม้แต่ถ้าพี่เป็นเสือพี่คงต้องไว้ลายแต่ถ้าไว้ตายแล้วก็คงเป็นตุ๊ดไงแต่ถ้าพี่พอใจก็คงต้องลาไปอ่า ลาไปมองซ้ายและไปมองขวาอยากให้เธอมองที่หน้าไม่ใช่มองที่น้องชาย อย่าเป็นน้อง ชายไม่ได้ต้องเป็นเพื่อนต้องเป็นแฟนเท่านั้นพี่ผมคงไม่เอาคงไม่เอาอีกแล้วแต่ว่าแล้วหนึ่ง อีกทีอีเออซาซืออู่เรียกว่าภาษาจีนย่อภาษาจีนนั้นมีหลายคำแต่ถ้าอยากจะเรียนคงเรียนอีกหลายวันเพราะมันเข้าใจยากแบบว่ามากมายอยากจะมีความรู้มากมายให้ไปแถวรัชดาภาสันนั้นก็มีห้วยขวางก็ดีแถมก็สุทธิสารก็มี คนจีนเขาเป็นคนดีๆแล้วก็คนบางคนอาจเป็นคนไม่ดี เป็นเสือไม่ได้อยากลายอยู่กับพี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไม่จริงเพราะพี่เบื่อแล้วแหละ อืม คือจริงฉันเบื่อเธอมากทำไมเธอเป็นคนที่พูดเข้าใจยากฉันเบื่อที่เธอต้องมารับฟังฉันฉันเบื่อที่เธอนะไปรับฟังมันเผือก เหมือนกัน yeah ไงพร้อมไหมทุกคนเสือเวอร์ชั่นบอส